Hello นะครับ everybody นะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง O B O U N F S ยี่สิบ นะครับ ก็นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเอ่อเรียก เรียกว่าใช้ gamepad ในเกม F S ยี่สิบ นะครับ เห็นเอ่ออยากได้นะครับ อยากทำอยากทำอยากทำนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเลยนะครับผมอ่ะนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปค้นหา gamepad นะครับ นี่ gamepad นะครับ ก็กดไปที่ตัวตัว gamepad ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็กดอ่ะนี่ก็โหลดเร็วๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันขึ้นมาอย่างนี้ก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วครับ ก็ไปที่ setting ครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่สิ ไปที่ตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มาครับ ให้กดติ๊กถูกนะครับ ข้างบนนะครับ Key Preview นะครับเลื่อนลงมาครับ ให้สุดเลย แล้วก็ติ๊ก gamepad นะครับตัวนี้ หลังจากนั้นก็ออกไปเซตนะครับมันก็ยังไม่ได้นะครับ ไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปเปิด ตกลง ตกลง เสร็จแล้วมาหน้านี้ กด set current อะไรนี่แหละ กดเซตครับ ไปที่ gamepad ครับ ไปที่ตัวนี้ครับ มันขึ้นอย่างนี้มาไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ ขึ้นอย่างนี้มาให้กดออก กดไปที่ gamepad กดเข้าเกม โอเค กดเข้าเกมไปเลย ก็ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดออกตัวนี้ไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ แล้วก็ไปที่รถไถฟอร์ดนะครับที่ผมผมสอนลงไปในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเสียงดังครับ กดหรอ ไปที่ T นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแป้นพิมพ์นี้นะครับ กดเข้าไป เลือกอันที่สองครับอ่ะมันก็จะขึ้นแป้นพิมพ์มางี้ครับ รอหน่อย หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ตัว J ครับก็กดยกผานนะครับตัว J ยกผานนะครับ สามารถเลี้ยวล้อได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ กด J เอาผานขึ้นนะ ให้สุดเลยนะ สุดหรือยัง โอเคครับ สุดแล้วนะครับ ก็ให้กด ออกไปเลยครับ แค่นี้ผานก็จะยกขึ้นแล้วครับ นี่ ผานจะยกขึ้นแล้ว นะครับ แต่ถ้ามันบั๊กงี้นะครับ ให้ เอา เอานี้ลงครับ จากนั้นจากนั้นก็จะต่อผานนะครับ อ่ะแค่นี้ก็ ผาน ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ยก ยกผาน ยกลงได้ นะครับ ลองไปไถกันดีกว่านะครับ ลองไปลองไถกันดีกว่า เอาคันนี้ไปลองไถนะครับ ดูสักกี่นาทีแล้ว เราคัน เราเอาคันนี้ไปไถกันดีกว่าครับ สี่นาทีครับ ไถไปสักอีก อีกสิบนาทีครับ ไปครับ เราไปไถกันดีกว่า เราไปไถกันดีกว่าครับ ไถเพียวๆเลยครับคันนี้ ฟอร์ดคุณปู่นะครับ ไปครับ เราไปไถกันดีกว่านะครับ นะครับ เรามาไถกันดีกว่า สวยมาก อ่า ใครอยากจอย Discord ผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ครับ ก็ไปสอบถาม เอ่อ สอบถามแล้วก็สอนลง mod ได้ที่ Discord นะครับ ก็ทำกลุ่มไว้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตาม ยี่สิบหก คนด้วยนะครับ ก็ถึงร้อย sub ผมจะแจก เอ พี เค นี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ไอ้ตีตะขาบสีเหลืองนะ มันจะเป็น Combine A นะครับ เป็นรถเกี่ยว Combine A มันเป็น เอ่อ ใบพัดมันหมุนได้ ผมไม่ชอบครับ มันก็เนี่ย นะครับ ผมก็เลยจะต้องเอาออกนะครับ ก็มี mod อีกมากมายนะครับ mod อีแตนนะครับ นะไถครับไถเลย ครับ วันนี้มาไถดินเลยนะครับ สอนใช้ gampad แล้วก็มาไถดิน ช่วงนี้งานเยอะมาก ไม่ได้อัพลงคลิปนะครับก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าติดนะครับ ตอนนี้ ก็ใกล้สอบแล้วมั้งนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ใกล้สอบแล้วนะแต่ว่าเรา โรงเรียนผมจะสอบแล้วนะ ถ้าโรงเรียนเพื่อนใกล้สอบก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะ โรงเรียน จี เอ ฟ้าของผมนะ ก็มาหารือกันได้นะ นี่นะ ไถก่อนเลย สองเพลานะ สองเพลาเดียวนะสองเพลา ต้องสองเพลานะไม่รู้เป็นอะไรกับสองเพลา ตัวเกมนี้ผมลืมบอก ลงจากรถได้นะครับ นี่นะครับ รถสวยไหมทุกคน ถ้าสวยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ใครอยากได้ เอ พี เค กดไลค์มานะครับ ใครอยากได้ เอ พี เค นี่กดติดตามกดไลค์นะครับ ให้ถึงหนึ่งร้อย sub เดี๋ยวผมจะแจก เอ พี เค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเว้นลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ วันนี้มาสอนไอ้นี่ใช้ gampad นะครับ ก็เลยเนี่ย มาเล่นเลยนะครับ แล้วก็ มาบอกแจกนะครับ ไอ เอ พี เค ตัวนั้นผมไม่แจกนะครับ ผมไอ้ไอ้นี่มัน เอ พี เค มันหายไปแล้ว ผมไม่รู้มันหายไปไหนครับ ผมก็เลยเออเลิกนะครับ มีรถสิบล้อนะครับ รถหกล้อขนข้าว นะครับ มาเอา ถ้าดึงมาไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยว แอป แอปอัดคลิปมันแอปอัดคลิปมันจะเด้ง ไปหน้าฟีดแล้วมันก็จะทำให้เราอัดคลิป ได้ไม่สะดวกแล้วเราก็ต้องมาพากใหม่ ผมไม่ชอบการพากครับมันมันไม่ทั่วถึงอ่ะมัน มันลำบากครับมันต้องมาตัดต่ออีก นี่นะครับ ผานสี่ครับแล้วก็ใบเบียด ใครอยากได้กดไลค์มาแล้วก็กดติดตามให้ถึงหนึ่งร้อยซับเดี๋ยวจะแจก นะครับ มาถ่ายต่อครับ น่าเล่นมาก สอนลงมอดไปเร็วนะครับ เดี๋ยวจะสอนลงมอดรถเกี่ยวใหม่นะ เล่นก่อนลงทีเดียวสามคลิปนะ ถ่ายตรงนี้เสร็จเดี๋ยวปิดคลิปเลย รอปิดคลิปนะ ถ่ายแตกไอ้นี่กลาง กลาง โอเคนะครับนี่ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถ่ายแยกกลางก่อนนะครับ นี่รถไถฟอร์ด นะครับ ดูคลิปให้จบนะครับเพื่อเพิ่มชั่วโมงให้พี่นะ จะได้มีเงินนะ อืม แยกกลางแล้ว แยกกลางเสร็จจะปิดคลิปเร็วนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปเรียนต่อแล้ว ให้ดู ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับให้ถึงหนึ่งร้อยซับเดี๋ยวจะมาแจก เอ พี เค นี้ นะครับย้ำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาแจกนะครับ เอ พี เค ตัวนี้นะครับเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนรถเกี่ยวเป็นรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นตีตะขาบสีดำนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับอย่าลืม กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ